ครับ
ได้อะไรเยอะทีเดียวเลยครับ <laughs> ก็ แล้วทีเนี้ยพี่พี่พลมองอนาคตไว้อย่างไรฮะ
ฮะ พี่มองอนาคตเหรอจริงๆแล้วพี่เป็นคนที่แบบว่า พี่เป็นคนไม่ค่อยดีอย่างหนึ่งคือว่าพี่เป็นศิลปิน ที่อารมณ์พี่เป็นศิลปินมากอะคือคือคือพี่จะแบบว่าอารมณ์พี่จะเปลี่ยนทุกวันวันนี้อยากทำอย่างนี้วันพรุ่งนี้อาจจะไม่อยากทำแล้วก็ได้
ครับ
นะครับแต่ส่วนตัวพี่เนี่ยพอเบื่อพอมาถึงวันนี้แล้วมันกลายเป็นว่าพี่อยากสร้างคน
อยากสร้างคน
อยากสร้างคนมากกว่าเพราะพี่มีความรู้สึกว่าผมไม่สามารถประสบความสำเร็จด้วยตัวผมคนเดียวได้
ฮะ
ทุกวันนี้พอมาพี่มาถึงจุดแล้วพี่ชอบทำอะไรที่มันใหญ่โตพี่บอกได้เลยเพราะพี่มีความ คือทำอะไรง่ายๆพี่ไม่อยากทำ คือทำอะไรแล้วพี่มีความรู้สึกว่ามันต้อง มันต้องชัดเจนแล้วมันต้องแบบว่าถูกยอมรับว่าเฮ้ย เขาทำได้เขาทำได้ดีด้วยหรืออะไรเงี้ยนะครับเอ่อแต่พอเนี้ยถ้าเกิดเป็น mission ของพี่พี่มีความรู้สึกว่า ถ้าเกิดผมเหนื่อยโดยที่มันมีแต่ชิ้นงานของผม
ครับ
ไม่เอาผมอยากให้แบบว่าเด็กคนรอบข้างที่อยู่ข้างๆผมมือแขนซ้ายแขนขวามือขวามือซ้ายของผมเก่งด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้พี่จะให้ความสำคัญของกับ เด็กที่อยู่กับพี่มากโดยเฉพาะ ระดับผู้บริหารแต่พี่ต้องบอกว่าเอาจริงๆพี่ก็ไม่สามารถให้กับทุกระดับได้เพราะว่าระดับที่อยู่ข้างล่างหน่อยเนี่ยบางที
อ่าฮะ
turnover สูงมากมาไม่กี่วันไปแล้วมาไม่กี่วันไปแล้วอะไรเงี้ยก็เนื่องจากว่าพี่บอกได้เลยว่าความรู้สึกนึกคิดของคนไม่เหมือนกันแต่คนที่อยู่ใกล้พี่ที่อยู่ข้างๆพี่เนี่ยพี่จะให้ความสำคัญกับเขาเพราะพี่บอกได้เลยว่าไม่มีเขาพี่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลี้ยงดูเขาดีให้การศึกษาเขาที่ดีนะครับเป็นเพื่อนเขาได้แล้วก็วันหนึ่งพี่มีความรู้สึกว่าถ้าเกิดสมมติเราอยากจะเลิกจากตรงนี้แล้วเราอยากจะให้เขาเป็นคนดูแลให้เรา
ครับ
มันต่อยอดให้กับเราได้มันเป็นมันเป็นสถานการณ์ที่มันชนะทั้งคู่เขาอาจจะแบบว่าด้อยโอกาสทางด้านทุนทรัพย์
อือฮึ ครับ
แต่เขามีความสามารถแต่เขามีความซื่อสัตย์เขามีคุณสมบัติพร้อมที่จะเป็นผู้ประกอบการเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีทุนอยู่ร้อยหนึ่งถ้าเกิดเราจะเจียดไปห้าบาทอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันอาจจะเป็นส่วนน้อยของเราแต่เป็นส่วนเยอะของเขาอย่างเงี้ยแล้วในในขณะเดียวกันเราอาจจะเหมือนว่าไม่รู้สิปลูกผลไม้แล้วมีผลไม้
ครับ อ่าฮะ ครับ
ให้ทานนะในขณะเดียวกันต้นมันก็ใหญ่ ไปทำประโยชน์อะไรอีกเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยพี่มีความรู้สึกว่าอืม mission ของพี่คือพี่ไม่อยากเหนื่อยคนเดียวแล้วพี่อยากทำอะไรเป็นทีมพี่ไม่ต้องการทำอะไรที่ว่าเป็น พล ตัณฑเสถียรละพี่อยากจะทำอะไรที่เป็นคือว่าทีมของผม
อือฮึ ครับผม
ทีมของผมไม่อยากเป็นพระเอกคนเดียวละอยากจะมีความรู้สึกว่าคนข้างๆผมก็เก่งนะครับหันมามองคนข้างๆผมบ้างพี่เริ่มพี่เริ่มที่จะทำแบบนั้น
เหมือนเป็นโค้ชไหมฮะ
ครับเหมือนว่าคอลัมน์ทำอาหารของพี่ตอนนี้พี่ก็เริ่มให้เด็กผู้ช่วยพี่เขียนแทนบ้างโดยที่เอามาดูแล้วเราก็แบบใส่ความเป็นเราเข้าไปสอนเขาบ้างนะเวลาที่พี่จะถ่ายไปถ่าย
อ่าฮะ
shooting เรื่องเกี่ยวกับการจัดอาหารอะไรเงี้ยพี่เริ่มปล่อยบ้างผมทำเล่มหนึ่งผมให้เด็กทำเล่มหนึ่งเริ่มมองเขาเริ่มค่อยๆตบเขาอย่างเงี้ยมีความรู้สึกว่าพอเขาทำได้แล้วเราภูมิใจ
อืม
ครับ
สุดยอดเลย <laughs> ฟังเพลินมาก <laughs> นะครับก็
ครับ
ข้อหนึ่งนะฮะคือ
ฮะ
เวลาที่เอ่อพี่เจอปัญหาเจออุปสรรคนะครับพี่มีมุมมองต่อมันยังไง
อือฮึ
แล้วอยากอยากจะฝากให้คนผู้ชมเนี่ยได้รู้อะไร
สนุกดีมันต้องมีมันต้องมี
สนุกฮะ
มันต้องมีเป็นเรื่องธรรมดามากเลยแล้วก็คิดว่าจะแก้ยังไงดีแล้วก็คือว่าพี่มีความรู้สึกว่า ต้องมีสติ
ต้องมีสติ
ส่วนมากเวลาพี่พี่เจอปัญหาปุ๊บพี่จะถอยหลังเลยเพราะว่าพี่มีความรู้สึกว่าถ้าเกิดเราอยู่ใกล้กับปัญหาเราคือตัวปัญหาแต่ถ้าเกิดเราถอยหลังมาสักสองก้าวเราจะเห็นปัญหาแล้วค่อยแก้เพราะฉะนั้นเวลาปึ้งหนึ่งกับเวลาบางทีเด็กทำอะไรให้เราโกรธปุ๊บจะไม่ตัดสินใจตอนนั้นจะไม่หาวิธีทางแก้ตอนนั้นหรือจะอะไรบางทีแบบว่าจะเดินเข้าไปออฟฟิศเงียบๆคนเดียวแล้วก็นั่งคิดบางทีไปนั่งเล่นเกมก่อนสักสิบนาทีห้านาทีอะไรเงี้ยให้เรามีความรู้สึกว่าผมต้องถอยหลังออกจากปัญหาก่อนถ้าเกิดผมอยู่กับปัญหาผมจะแก้ตัวแบบเอ้ยผมจะแก้ปัญหาแบบคนมีปัญหา
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นผมจะต้องถอยหลังออกมาที่ผมจะไม่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในเกมของอยู่ในปัญหาด้วยผมจะต้องถอยถอยออกมามองว่าผมไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการละแต่ถ้าผมอยู่ในสถานการณ์นี้ผมกับเด็กผมจะทำไงดีให้แฟร์กับเด็ก
อืม ครับ
อะไรเงี้ยโดยที่ว่าไม่ได้พุทตัวเองลงไปแล้วก็มองตัวเองเป็นตัวละครตัวหนึ่งอย่างไรคือความยุติธรรม
อืม
อย่างเราจะมีเหตุผลที่ตอบกับเด็กได้ไหมเราจะมีเหตุผลที่ตอบกับลูกน้องได้ไหมอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็มีความรู้สึกว่า ส่วนตัวพี่เองพี่เชื่อว่าหลายๆคนเวลาทำอะไรเนี่ยเขาจะมองหาตัวเราเองผมมาก่อนผมมาก่อนผมมาก่อนแต่พี่มองว่าในที่สุดแล้วเราจะมา
ฮะ
ผิดหวังกับการตัดสินใจของเราทีหลังเงี้ยแต่ทุกๆครั้งคือคือคือไม่ได้เป็นคนดีไม่ได้เป็นพระเจ้าหรือไม่ได้เป็นอะไรนะครับแต่พี่จะมองว่าพี่ชอบมองถึงส่วนรวมพี่ชอบมองถึงองค์รวมว่าองค์รวมต้องอยู่ได้ด้วย
อืม
คือถ้าเกิดสมมุติว่าผมดีผมเด่นอยู่คนเดียวเด็กรอบข้างเขาเขาเขาไม่มีใครมามาแยแสคุณหรอกแล้วเขาไม่มีใครรักคุณหรอกคุณอยากจะให้คนอื่นรักคุณก็ต้องรักคนอื่นคุณอยากให้คนอื่นมีเหตุผลคุณก็ต้องมีเหตุผลกับคนอื่น
อ๋อเป็นเป็นตัวอย่างที่ดี
เพราะฉะนั้นเวลามีปัญหาก็คือสเก็ตถอยหลังออกมา
<laughs> moonwalk moonwalk
แล้วก็แบบว่ามองมันกลับไป
ครับ
นะครับแล้วก็อย่าเพิ่งตัดสินใจตัดสินปัญหาหรือแก้ปัญหาในเวลาที่เรามีปัญหาคือถอยออกมานิดนึงให้เราเห็นปัญหา
ครับ
ครับ
อืมอ่ามาถึงตรงนี้แล้วนะครับนี่ผมได้อะไรเยอะมากเลย
อ่า ครับ
นะฮะ ก็ สุดท้ายแล้วครับพี่
สุดท้ายละสุดท้ายแล้ว
อ่าสุดท้ายแล้ว
อะไรครับ
อยากให้พี่ฝากอะไรให้คนรุ่นใหม่นะฮะ
อ่า อืม เออเด็กๆรุ่นใหม่เหรอ ที่มองว่าแบบ ยังไงดีอะ คือเด็กรุ่นใหม่มีหลายมิติมากเลยอะ
เด็กรุ่นใหม่ที่กำลังเอ่อมีเป้าหมายในชีวิตหรือยังไม่มีแต่ว่า
เออควรมีควรมีพี่ว่าคนเราต้องเกิดมาต้องมีเป้าหมายคุณจะต้องรู้ว่าคุณเดินไปไหนอะ
อ่าอันดับแรกต้องมีเป้าหมาย
แล้วแต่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 สิ่งที่น่าน่าเป็นห่วงมากก็คือว่าทุกวันนี้มีเด็กเยอะมากที่ไม่มีเป้าหมาย
ครับ
คือแบบว่าบางที พี่ถามเด็กๆแบบว่าอยากโตขึ้นอยากเป็นอะไรยังตอบไม่ได้หรือหรือว่ามันอะไรก็ก็ตามคือพี่เคลียร์ตัวเองตั้งแต่แบบว่าสามสี่ขวบแล้วว่าผมอยากเป็นอะไรอย่างเงี้ยแม้ว่าจะเป็นความฝันที่แบบว่าพอโตขึ้นมาแล้วมันเปลี่ยนแต่คนเราต้องอยู่อย่างมีเป้าหมายเราต้องรู้ว่า
คืออย่างน้อยอาจจะไม่ใช่สุดท้ายแต่ต้องมีณจุดนั้นก่อน
ในณจุดนั้นก่อนอยากจะเป็นซุปเปอร์แมนอยากจะเป็นไอ้แมงมุมก็ยังดีกว่าไม่มีเออแต่มันต้องมีมันต้องมีอะไรไว้บ้างอะไรเงี้ยครับเพราะว่าชีวิตมันต้อง
อ่าฮะ
go on นะคือว่าคุณต้องรู้ว่าคุณเดินไปไหนไม่ใช่แบบว่านอนแล้วก็ตื่นแล้วก็กินแล้วก็นอนแล้วก็ตื่นแล้วก็กินหรืออะไรเงี้ยแต่สิ่งที่เป็นห่วงก็คือว่าแบบว่า
อ่าฮะ
หลายๆครั้งเด็กเดี๋ยวนี้เล่นคอมพิวเตอร์เกมกันทั้งคืนหรืออะไรอะไรก็ไม่รู้อะซึ่งแบบว่า คือพี่มีความรู้สึกว่าชีวิตมันต้องแบ่งได้มันต้องมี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 สัดส่วนถามว่า เอ่อความสนุกสนานจำเป็นไหมมันก็ต้องจำเป็นคุณก็ต้องให้รางวัลกับชีวิตพี่ชอบช้อปปิ้งอย่างเงี้ยพี่ชอบเดินซูเปอร์มาร์เก็ตพี่ก็มีความรู้สึกว่าเออจะอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตทั้งวันเลยนั่งดูอะไรเงี้ยแต่ถามว่าทำเงินทุกวันได้ไหมไม่ได้คุณต้องแบ่งเวลาคุณต้องแบ่งเวลาให้กับสาระสำคัญของชีวิตคุณบ้าง
ครับ อืม
นะครับว่าเป็นสัดส่วนอะไรเท่าไหร่ถ้าเกิดยังอยู่ในวัยเรียนอาจจะโอเคไปพวกบ้าๆบอๆอาจจะทำได้เยอะหน่อยเงี้ยแต่พอคุณโตขึ้นคุณต้องเริ่มคิดแล้ว
จริงจังกับชีวิตมากขึ้น
จริงจังกับชีวิตและมีเป้าหมายขอให้มีเธออยากจะเป็นอะไรก็เป็นไปคือคือพี่ไม่ว่าแต่
อืม
ต้องมีจริงๆเพราะพี่บอกได้เลยว่าเด็กมากกว่าครึ่งไม่มีเป้าหมายจากการที่สัมผัสมาด้วยตัวเองนะครับอืมยังไงก็ตามหาหาโกให้กับตัวเองอยากเป็นอะไรหา
ครับ
role model ให้กับตัวเองแล้วก็ลองทำดูแล้วก็ทำอย่างจริงจังเพราะว่ามันไม่มีอะไรหรอกที่แบบว่าคุณเห่อขึ้นมาสองวันแล้วทำแล้วประสบความสำเร็จไม่มี
อ่าฮะ คือเส้นทางที่เลือกแล้วอยากจะประสบความสำเร็จต้องต้องผ่านการฝ่าฟันอุปสรรคทั้งนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ มันต้องผ่านการเรียนรู้แล้วมันก็ต้องแบบว่ากระตอกกระแตกไปอ่ะไม่ใช่ว่าวันแรกคุณจับมีดแล้วคุณจะแบบว่าหั่นชุบชับชุบชับชุบชับคุณอาจจะต้องโดนนิ้วคุณอาจต้องโดนเตาอบหรือคุณอาจจะต้องอะไรมาสอนคุณน่ะ
ครับ
ว่าอย่าไปจับของร้อนอีกนะอย่าไปจับของคมใช้มีดต้องระวังนะหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คือว่าบางทีเด็กจะท้อเร็วแล้วก็บอกตัวเองว่าฉันทำไม่ได้
ครับ อือฮึ
นะแต่ว่าทุกครั้งที่เราบอกตัวเองว่าเราทำไม่ได้หันไปมองคนข้างๆว่าแล้วทำไมคนข้างๆทำได้
อืม
นะพี่จะเป็นคนที่แบบว่าถ้าเกิดไม่ถึงที่สุดอืมพูดบางทีพี่มองไปแล้วพี่มีความรู้สึกว่า เราจะสมเพชตัวเองอะไรไม่ได้เด็ดขาดเราจะบอกว่าตัวเองไม่เก่งอะไรไม่ได้เด็ดขาดคุณลองดูคนบางคนพูดไม่ได้เป็นใบ้ตาบอดเขายังมีอาชีพที่โคตรเก่งเลยและเก่งในสายงานของเขา
อือฮึ ครับผม
นะเพราะฉะนั้นพี่จะเป็นคนที่แบบว่าถ้าเกิดแขนขามาครบแล้วแบบว่าคุณยังไม่ได้แบบปากกัดตีนถีบเต็มที่พี่จะไม่ช่วยเหลือ
อืม
หลายๆครั้งแบบว่าบางทีพี่เจอคนที่แบบว่าพิการในบางลักษณะที่พี่ไม่มองไปมีความรู้สึกว่าทำได้อีกตั้งหลายอาชีพมาขอเงินพี่เมินใส่เลยนะ
ฮะ
และพี่มีความรู้สึกว่าคุณดูถูกตัวเองมากๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณดูถูกตัวเองมากๆผมก็ look down at คุณเหมือนกัน
อืม
ผมก็ไม่ใส่ใจเหมือนกันเพราะถ้าเกิดผมเป็นคุณหน้าตาอย่างคุณท่าทางอย่างคุณครบอย่างคุณคุณขาดไปนิดเดียวเองคุณยังไปทำนี่ทำนู่นได้อีกตั้งเยอะแยะคุณมาขอตังค์ผมผมไม่ให้
ครับผม
อย่างเงี้ยพี่มีความรู้สึกว่าพี่จะช่วยใครเลยก็ตาม คุณต้องช่วยตัวเองให้พี่เห็นก่อนว่าคุณช่วยสุดๆแล้วพี่จะไม่ยื่นมือเข้าไปช่วยคนใครก็ตามที่ที่ยังไม่ช่วยตัวเอง
อือฮึ
นะครับ เพราะฉะนั้นมีเป้าหมายนะครับ
ก็ มีเป้าหมายอ่า